สวัสดีครับพบกับผม CoachFiw ติวทองคำนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตทองคำ ในตอนเช้ากันนะครับว่าตลาดจะไปในทิศทางไหนนะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกราฟเปล่ากันก่อน ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมเพิ่ง coaching ไปเนาะในคอร์สเรียนนะครับ ผมล้างกระดานใหม่ทุกวัน โอเค มาดูกัน time frame week นะครับ ดู time frame week ก่อนเลยนะครับดู time frame month ก่อนเลยก็ได้นะครับ time frame month เจอแนวรับแนวต้านไหมtime frame month ผมเจอแล้ว นะครับ ใครอยากรู้แนวรับแนวต้านอย่างละเอียดนะครับ คือมีสอนฟรีด้วยแล้วก็มีในคอร์สด้วย แต่ในคอร์สจะโคตรละเอียดเลยนะครับ มี 1730 เนาะแนวต้านก็จะเป็นโซนตรงนี้นะครับ 1786 นะครับ 1786 ดู time frame day สิ time frame week มีอีกไหมเอ่ย มันมีด้านล่างเลยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันทะลุจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมตีไว้ 2 จุดคร่าวๆก่อน นะครับ แนวรับเนาะ ตีไว้ 2 จุดคร่าวๆก่อน นะครับ 1,700 ตรงนี้นะครับ Time frame day time frame day นะครับ เห็น ล่าสุดเนาะเริ่มเขียวแล้ว แดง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 เขียวแล้วนะครับ เราต้องดูว่าเขียวตรงเนี้ย เขียวเพื่อวิ่งขึ้นมา retest แล้วลงต่อหรือเปล่า นะครับค่อยว่ากัน ตอนนี้ราคาอยู่ระหว่างโซน แนวต้านกับแนวรับโอเคไหม ตรงนี้เป็นโซนแนวต้านนะครับ ผมขอขยับนิดนึง นะครับโซนแนวต้านอยู่ตรงนี้ supply zone นั่นแหละ ไม่ตรงนี้เป็น supply zone นะครับ เป็นโซนที่มันกดราคาลงมานะครับ ตรงนี้คือโซนที่จุดนี้เป็นจุดกำเนิดของการกดราคาลงมานะครับ เนาะซึ่งผมก็ไม่ได้วัดมั่วๆนะครับ เห็นไหมผมก็ตีไว้ตั้งนานแล้ว นะครับ ถ้าใครดูไลฟ์ย้อนหลังก็จะเห็นนะครับ โอเค จะมีแนวรับ 1730 นะครับ แล้วก็มีแนวด้านล่างนี้เลยนะ ที่รออีกทีเป็น 1711 นะครับ โซนสีเขียวตรงนี้จะเป็นโซน buy นะครับ ซึ่งรออยู่ด้านล่าง ปึ๊ก โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมีโดนกดมาจากข้างบนใช่ไหมครับ เวลาเราเทรดเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคง่ายๆนะครับ เวลาราคาอยู่ในกรอบแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่เล่นง่าย เราก็ใช้เทคนิค sell high buy low ลงมาแบบนี้ได้ เนาะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ราคามันใกล้ถึง 1730 แล้วนะครับ หลายวันที่ผ่านมาผมก็พาเล่น sell กันตลอดเนาะ เห็นไหมพาเล่น sell กันตลอดเลยนะครับ ในกลุ่ม VIP เนาะ วันนี้ผมมองว่าหน้า sell ก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับ จนกว่าจะถึง 1730 เลยนะครับ ถ้าหน้า sell มันชนะไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ถ้าหน้า sell ชนะไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ปุ๊บ1730ตรงนี้เป็นแนวเด้งเนาะเป็นจุด buy อีกจุดหนึ่งจะอยู่โซนบริเวณนี้ฮะ30ถึง22นะครับ นี่คือจุด buy อีกจุดหนึ่งครับเห็นไหมราคามันลงมาไม่ถึงถูกไหมครับพอราคามันลงมาไม่ถึงเนี่ยขอเปิดจอใหญ่นะขออภัยนะครับ พอราคามันลงมาไม่ถึงเนี่ย มันก็มีเป็นแนวโน้มที่จะลงต่อได้นะครับแล้วในโซนย่อยๆล่ะมีอะไรบ้างนะครับโซนย่อยๆตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือจะเห็น ตรง supply zone นะครับตรงนี้เลย ครับโซนสีแดงนะครับ supply zone แบบนี้นะครับคล่อมกันอยู่ นะครับ40ถึง47นะครับแล้วก็จะเจอ supply zone หนึ่งจะเป็น49นะครับถึง53นะครับตรงนี้จะเป็นโซน sell นะครับเพื่อ ให้ราคาเนี่ย ดีขึ้นไปนะ ก็ลงมาถึงนะครับ เราก็สามารถพิจารณาได้นะครับว่า เราจะเทรดยังไงเนาะ โอเคไหมนะครับผมมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสไปถึงเนาะ1730 แน่นอนนะครับแต่ว่า มันจะดีดไปถึงไหนนะครับถ้าเป็นกรณีที่แย่ที่สุดเลย อาจจะดีดถึงข้างบนตรงนี้เลยก็ได้ นะครับ เราก็ต้องรอดูนะครับเพราะยังไงเนี่ยจุดนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ราคาต้องลงมาถึงแหละ นะครับเพราะตามแนวรับแนวต้านแหละเนาะนะครับราคามันไม่เคลื่อนที่อย่างไร้เหตุไร้ผลนะทุกการเคลื่อนที่เนี่ยต้องมีเหตุมีผลนะครับ คือเวลาการเทรดเนี่ยมันเป็นการที่เราเล่นกับจิตวิทยาคนส่วนมากถูกไหมครับ คนส่วนมากเห็นยังไงเราก็เทรดอย่างนั้นนะครับซึ่งเวลาเราดูกราฟเนี่ยคนส่วนมากก็จะต้องเห็นแบบเดียวกันก่อนกราฟถึงจะเคลื่อนที่ถูกต้องไหม ถ้าคนส่วนมากยังไม่เห็นว่าราคาลงมาถึงแนวรับราคาก็ยังจะไม่เด้งแรง ยังไม่เด้งแรงในความหมายของผมก็คือการที่ราคาเนี่ยทะลุมา นิวไฮนี่คือเด้งแรง นะครับยังไม่ถึงขั้นนี้ นะครับก็แผนทองวันนี้ประมาณนี้เลยนะครับเรารอ sell ที่โซนต่างๆนะครับเนาะเรารอ sell ที่โซนต่างๆนะครับสั้นๆง่ายๆวันนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากเข้าคอร์สเนาะก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับรีบสมัครนะครับก่อนราคาขึ้นเนาะเพราะว่าใครที่อยู่ในห้องหรือว่าติดตามผมมานานก็จะรู้ดีว่าราคาคอร์สมันขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือสนใจก็ห้อง VIP นะครับก็คือเข้าง่ายมากนะครับเปิดพอร์ต SM นะครับเข้า VIP ง่ายมากนะครับ นี่เปิดพอร์ต SM นะครับเติม100เหรียญนะครับได้เข้าแล้วห้อง VIP นะครับ เนาะตลอดชีพเลยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณเติม500เหรียญนะครับคุณจะได้เข้าห้อง VIP ด้วยนะครับและได้รับคอร์สพฤติกรรมทองมูลค่า 12,900 บาทฟรีๆไปอีก1คอร์สนะครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก นะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ขอให้เป็นวันที่เทรดทองอย่างมีความสุขและได้กำไรกันนะครับสวัสดีครับ